นี่เลยจ้า
นะครับสำหรับกูคาราเวศนะครับที่ผมประชาสัมพันธ์ในจุดนี้
สาธุเด้ออนุโมทนาบุญนำกันเด้อจ้า
สีขาวก็เกี่ยวกับการงานประสบความ
พี่น้อง อี พี สองเนาะสาวแพรก็สิให้เบิ่งภาพบรรยากาศอันนี้เด้อจ้ะ โอ้โห เกิดมาบ่เคยเห็นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยงามแท้เด้ โหยักษ์เขียว ยักษ์ใหญ่ อันนั้นวันจันทร์เนาะจะสีเหลืองวันอังคารสีชมพู เออ วันพุธสีเขียวใช่ไหมคะ พฤหัสสีส้มวันศุกร์สี ฟ้าฟ้าใช่ไหม วันเสาร์ สีม่วงเนาะทุกคนกะ เป็นอันนี้ประจำวันเกิดเนาะ นี่เลย โอ้
เรียนเชิญนะครับ ไหว้ท้าวเวสนะครับบูชาท้าวเวส
นี่นะ อี พี สองสะแพกก็สิให้เบิ่งแบบ อันนี้เลย
เป็นความสบายปลอดภัยครับ
เชิญนมัสการหลวงพ่อโต วัดสาขา อุ้ยเกิบพ่อแม่พี่น้องเอ้ยสุดยอดว่าเกิบหลายแท้ อืม สุดยอดเลย บูชาท้าวเวสสุวรรณวัดสาขา บูชาท้าวเวสสุวรรณ นี่เลยจ้าพ่อแม่พี่น้องโอ้โหสะแพร่ลืมให้เบิงร่วมทำบุญสร้าง สร้างเอียงเลขเอียงเด่นในสะแพร่บูจักพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เนี่ย เลขแปดหรือเลขเจ็ด เจ็ดเนาะเลขเจ็ดเนาะทุกคนเนาะถ้าสะแพร่จำบ่ผิดสร้างเจ็ดมหาราช นี่เนาะทุกคน ร่วมทำบุญสร้างเจ็ดมหาราช นี่จ้าพ่อแม่พี่น้องไป นี่ไปเลย สาธุสุปฏิปโนเนาะ สาธุเอาบุญนำกันเด้อจ้าพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เนาะทุกคนทุกท่าน นี่เลย อ่า พ่อขุนราชคำแหง มหาราช พ่อขุน รามคำแหงอ๋อรามคำแหง อ่านผิดขออภัยเด้อนี่
นะครับเชิญนะครับ
พ่อขุนรามคำแหงมหาราช
การดำเนินการท้าวเวสของเรายินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ
เนาะองค์ที่หนึ่งองค์ที่สองสมเด็จ
อ่านก่อนก็ได้นะครับต้องการสีอะไรนะครับ
พระเน
เราทั้งหมดเรามีห้าสีนะครับ
พระเนอะไรนี่
สีแดงบูชา
พระเน
อธิษฐานเกี่ยวกับบุญวาสนาโชคลาภนะครับ
โอ วร
สีน้ำเงินเกี่ยวกับ
มหาราช
เงินทองไหลมาเทมาครับครอบครัวเป็นสุข
อ๋อ นี่ทุกคน
สีเหลืองอธิษฐานเกี่ยวกับการงานเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานนะครับ
ถ้าจะให้อ่านผิดต้องขอโทษขออภัยเนาะ องค์ที่สามสมเด็จพระนารายณ์
ไม่ต้องทำไปจ้ะ อ่ะสีม่วงมาเลยลูกเตรียมตัวออกมาเขียนชื่อนามสกุล
มหาราชนี่นะคะทุกคน องค์ที่สี่สมเด็จพระเจ้าตากสิน
สีเหลืองรับเยอะเงินอ่ารับยศเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานนะครับ
มหาราชนี่นะทุกคน
ครับเชิญครับทำบุญตามกำลังศรัทธานะครับ
นี่เลย
แต่ถ้าวันนี้ใครต้อง
โอ
บูชาร้อยสามสิบเก้าบาทนะครับจะได้รับตะกรุด
้ สาธุ องค์ที่ห้าสมเด็จ
ท้าวเวส หลวงพ่อโตท้าวเวสนะครับยื่นส่งทรัพย์เพิ่มเพิ่มบารมีครับ
สมเด็จ พระพุทธยอดฟ้าจุฬามหาจุฬาโรคมหาราชนะทุกคนถ้าสะแพอ่านผิดต้องขอโทษขออภัยเด้อสะแพกับบ่ค่อยเป็นที่แบบ ภาษาไทยแบบว่า อักษรแบบโบราณเนาะทุกคนต้องขอโทษขออภัยเด้อจ้าเด้อเนาะองค์ที่หก สมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวมหาราชเนาะ นี่เลย นี่นะทุกคน องค์ที่เจ็ด พระบาทสมเด็จ พระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวมหาราชเนาะ
ก็ขออนุโมทนากับบุญทั้งสามคนด้วยนะครับที่ ไปจับไปเลยนะครับ
นี่เนาะ นี่เลยจ้าพ่อแม่พี่น้องเนาะก็จบสิ้นเนาะแล้วก็มายักษ์เขียวเลยจ้ะเด้อนี่เนาะ
อนุโมทนาบุญครับเป็นความสุขความเจริญที่สุขความสมความปรารถนานะครับ
นี่เลย นี่นะทุกคน นี่เนาะก็สิประมาณนี้แหละ สะแพรก็สิขอขยายให้เบิ่งในมุมกว้างๆกันแล้วกันเนาะจ้ะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
ได้ตังค์ได้ครับแบงค์ใหญ่ได้แบงค์ย่อยได้นะครับ
สาธุอนุโมทนาบุญนำกันเด้อจ้ะเด้อเป็นครั้งแรกที่สะแพรได้มาเนาะนี่เนาะ นี่เลย นี่เลย นี่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็สิเป็นประมาณนี้แหละจ้ะ โอ้โห นี่เลย วัดที่ใหญ่ที่สุดวันนี้ในประเทศไทยว่าได้
ครับเชิญได้ครับอย่าลืมดึงโบออกนะครับสำหรับน้องสาวคนนี้โบสีแดงนะครับอธิษฐานเกี่ยวกับบุญวาสนาโชคลาภได้เลยครับ
นี่เลย
นะครับสำหรับสีเหลืองนะครับก็เกี่ยวกับลาภยศ
นี่เลยจ้ะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานนะครับสำหรับสีเหลืองนี่จะเหมาะกับพวกรับราชการนะครับหรือว่าผู้ที่
นี่เลยจ้า
เทมาครอบครัวเป็นสุข นะครับสำหรับปูชาท้าวเวสนะครับที่ผมประชาสัมพันธ์ในจุดนี้นะครับ
สาธุเด้ออนุโมทนาบุญนำกันเด้อจ้า
ก็ตามที่โบอธิษฐานนะครับสีขาวก็เกี่ยวกับการงานประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงโรคภัยไข้เจ็บไม่มีนะครับสีส้มนะครับทุกเรื่องสมปรารถนาแต่ต้องเป็นเรื่องที่เป็นสิริมงคลนะครับเชิญได้ครับอธิษฐานแล้วอ่านข้อความนะครับข้อมูลก่อนได้นะครับก่อนตัดสินใจร่วมทำบุญนะครับ
นี่เลย
ครับหยอดใส่ตู้ได้เลยครับรับเฉพาะดอกไม้นะครับแล้วก็ธูปแล้วก็โบหาไม่ต้องยกไปเลยครับเชิญได้นะครับ นะครับโอ้ผมลืมไปเลยนะครับมาช่วยพระคุณเจ้าวันนี้วันที่สามสิบเอ็ดแล้วนะครับเดี๋ยวจะต้องไปไหว้ด้วยเหมือนกันแล้วนะครับ ครับเรียนเชิญครับขออนุโมทนาบุญนะครับไปยังทุกท่านนะครับนะครับบางท่านมาเป็นครอบครัววันนี้วันอาทิตย์นะครับคนหลายท่านเคยมาแล้วนะครับจะทราบดีนะครับ
นี่นะแม่เป็นจะได้แม่ เมื่อยบ่มวนบ่
ก็มาถึงปั๊บ
ทั้งเมื่อยทั้งมวน
จะขอพรบารมีปิดทอง
นี่ เรายางไล่บ่ได้ทุกคนเนาะยางไล่แล้วก็เมื่อยแล้วก็ปวดขาเนาะพ่อแม่พี่น้อง
องค์หลวงพ่อโตก่อน บางท่านก็มีสิ่งของมาเซ่นไหว้แก้บนนะครับก็แล้วแต่ศรัทธาหรือท่านจะมาร่วมทำบุญ
นี่แหละเนาะ โมโมไม่ไปนะโมเดี๋ยวแม่มา เดี๋ยวลงกันไม่ไปลูก
ถวายสังฆทานตอนนี้ก็
นี่นะเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะอีพีซองเฮากาซีอยู่ประมาณนี้แหละ
เลยเที่ยงแล้วก็ถวายสังฆทาน นะครับได้อย่างเดียวนะครับสำหรับท่านที่นำภัตตาหารมาก็จะ
นี่เลย
งดเว้นนะครับ
ไปถ่ายอยู่พุ่นอยู่โลดนะถ่ายลูกแม่ถ่ายอยู่นี่แหละ
เชิญได้ครับ มีสองป้ายครับมีทั้งสองทางอ่านได้เลยครับศึกษาดูก่อนได้นะครับโบอธิษฐานจารึกจะร่วมกับเรานะครับพิทักษ์รักษาดูแลนะครับพื้นแห่งนี้นะครับ
บอกไปถ่ายอยู่โลด มีค่ะ
อยู่ท้าวเวสสุวรรณนะครับเชิญได้ครับ
เออจะมาว่าไปจกอย่างไรนะ
จารึกชื่อเขียนนะครับเขียนให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็นำไป ถูกที่กระบองนะครับหรือจุดที่ท่าน
หมูแม่กินไอติมบ่ แหะยังมีแหะเย็นๆ กินบ่ ไป มาเลือกเอาตีเลย
นะครับอ่านด้านในได้นะครับสำหรับการบูชาท้าวเวสสุวรรณนะครับ ขอผู้โยอธิษฐานนั้นผู้มาตอนนี้นะครับองค์เป็นที่ศรัทธาอย่างแรง
เผือกยี่สิบห้าเหรอคะ
องค์เทพพญา
ใส่ถุงมีไหมคะ
ตอนนี้
แม่ถือเอา
หลวงพ่อท่านพระครูสุนทร
เมื่อโหลด ไปเมื่อเมื่อเมื่อ เดี๋ยวเบิดแล้วก็พ่อแหละแหละ
ไปโหลดแน่มึงเนี่ยโหลดยางไปโหลดยังวะ ไปตั้งที
แม่ยืนยืนถ่ายรูปให้นี่แม่ยืนอยู่นี่แม่ไปนั่งสิถ่ายรูปให้เอ้ยไปนั่ง อามูเร็วๆนั่งตรงกลาง แม่ถอดเม็ดในจังหน่อย อ่าโอเคหนึ่งสองสาม อ่าเรียบร้อยแล้วได้แล้ว โอเคไป
แม่จะจับรถ
โอเคเด้อจ้ะพ่อแม่พี่น้องเด้อคลิปนี้ก็ต้องขออนุญาตจบลงแค่เพียงเท่านี้เด้อจ้าเด้อเนาะ อี พี สองก็ขออนุญาตจบลงแค่เพียงเท่านี้เด้อจ้าในการ อ่า เนาะ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังเด้อจ้าเด้อไปแล้วสบายดีสวัสดีค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ด้วยนะคะ